แล้วกับแม่แซมสวัสดีครับ วันนี้เราก็จะเดินทางไปที่ระยองนะครับอยู่มาตาพุธนะครับ
ใช่
วันนี้น้องยูริมีคอนเสิร์ตเดี่ยวอยู่ที่ โรงแรมอะไรยูริ
โรงแรม
Holiday Inn
เอ็กเพรส
Express
ระยอง
ครับใช่ครับอยู่มาตาพุธนะครับระยองคืนนี้เจอกัน
เจอกันครับ
กี่โมงแม่แซมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คืนนี้กี่โมงนะแม่ยูริ
สามทุ่ม
คืนนี้สามทุ่มแปดฟ้าหนอนยูริเบิร์นคอนแตนโตเอาเพลงอย่างไปโชว์เนาะมือนี้เนาะเออ
เจอกันครับวันนี้นะครับ ผมอยู่ที่จังหวัดระยองคอนเสิร์ตเดี่ยวของน้องยูรินะครับ ผมมื้อนี้กะขอไปให้กำลังใจทางไลฟ์สดได้เด้อครับ ผมมื้อนี้กะฝากงานทางพุ่นนะครับ ผมโปรโปรเจกต์พี่ๆนะครับ ผมแล้วก็น้องยูริคอนเสิร์ตเดี่ยวนะครับ ผมก็ฝากกันด้วยครับมื้อนี้ครับ
ใช่ครับ เต็มอิ่มแน่นอนกับน้องยูรินะครับ ผมหนึ่งชั่วโมงเต็มนะครับ
ใช่
กับซิมี่เอากีตาร์ไปนั่งบอ
เอาไปอยู่ครับ
รอเลยโอเคนะครับ เจอกันนะครับ ขออนุญาตเดินทางต่อนะฮะไปสนุกน้องยูรินี่แล้วก็มีโชเฟอร์นะแม่แซมวันนี้ทำความสะอาดรถอยู่นะครับก่อนออกเดินทางก็ตรวจเช็คสุขภาพเรียบร้อย
สวัสดีค่ะ
เจอกัน
สวัสดีค่ะ
ไอ้
สายแนนเพิ่นจง
อีหยังนี่
ไอ้แพ้
นะ อะอายแพ้
ไอ้แพ้
อายแพ้ตั้งแต่เริ่ม
ไอ้แพ้ตั้งแต่เริ่มต้น
อืม
พอใจน้องหน้ามน ยังไปทางเขา
โอ้
แสนหาแตกนะครับพี่น้อง
สรุปเป็น
จุ่มป่า
เป็นบ้าเป็นบ้า
สรุปเป็นไอ้ไม้หรือเป็นน้องยูริ
เป็นน้องยูริ
น้องยูรีแล้วเนาะเออ
เด็ก
ยูทูบตอนนี้กำลังดันกำลังบุ้ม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 
สวัสดี บุมบัมจะมาบุมบัมเลยหมอ
มือนี้สองปันมิ้วอีก
เออ
เออซอยกันพี่น้องมา
ปั่นวิวคือปั่นไฟบ่
ปันมิ้วปันมิ้วอย่างเดียวเท่านั้น
ปันวิว
อืม
สวัสดีค่ะพี่น้องเมื่อนี้เขาจะออกเดินทางไปที่จังหวัดอำนาจเจริญนะคะ
เออ แมน
วันนี้มีงานอยู่ที่อำนาจเจริญนะคะ พี่น้องตอนนี้ก็กำลังทยอยเก็บของนะคะขึ้นรถ
อุ้ย
เฮ้ย
สวัสดีครับพี่น้อง เออ
อ๋
เออ
เป็นอะไรกันเรา
มาห
อ
เนี่ยเนี่ย
อดกะตีกันโลด
คือ
ว่าถ้าเห็นข่อยมันจังไดกับว่าลูกข่อยบอก
คือว่าเครียดให้กันอยู่
ข่อยบอกว่าอย่าหึงอย่าหึงว่ะอยู่กับบ่ได้กับบ่ได้อยู่กับสแตมกับมึงหึง
บอบอ
เนาะ
เออ เห็นเขาอยู่กับสแตมเนี่ยกับหึงเขา
อีหลี
เห็นเขาอยู่กับแดนเซอร์เนี่ยกับหึงหึงทุกคนหมดข่อยกระจังว่าสิงานเนี่ยได้พี่น้องเอ้ย
อ่าแมน นี่แหละคนมันหนาตาดีเนาะก็มีแต่คนถึงคน ตอนนี้เขากำลังจะออกเดินทางนะคะไปที่
เดี๋ยว เดี๋ยวปวดเขา
โอ
อื้
ย
อยากแต้มทองย้ำหนัง
มอีหยังล่ะ
ไปที่อำนาจเจริญตอนนี้ศิลปินแดนเซอร์กะกำลังทยอยขึ้นรถแล้วนะคะ ศิลปินก็วันนี้น้องซีแกรมลานะคะ เนื่องจากน้องต้องไปโรงเรียนก็เลยได้ น้องสกายนะคะ มาแทนนะคะ พี่น้องค่ะน้องสกายมาแทนน้องซีแกรมหนึ่งสองวันหรือเปล่าสองหรือสามวันนี่แหละนะคะ ก็เดี๋ยวสิพาไปเบิงเพิ่งรถบี้ไผแน่นะคะมาค่ะ
ว่ามีมี
บอมี่โอเคสับไปรถแดนเซอร์ก็ได้
มีรถเปล่า มีตำนาน
รถแดนเซอร์ดีกว่า
นี่นี่ไงน้องลีโอก็มาแล้วนี่
รอบที่สอง
อันนี้
ขนอะไรไปนะครับไปแค่สองวันเอง ไปแค่สองวันคนชุดแปดรอบแล้วงง
ไงก็ได้หนูรับอยู่
กี่ตัว
ป้าเพื่อเหตุอหย่างเนาะ
เข้าใจไหม แล้วทำไมถึงไม่ทวง
เออ ทวงอะไรล่ะคุณพี่
จะเอาเท่าไหร่เอากี่อัน
เออ เอาอะไรเท่าไหร่ล่ะ
ทวง
คุณพี่ทวงมา
เอาสวัสดีค่ะ สวีดัสสวัสดีทำไมปากฉ่ำจังเลยเอาไปท้าด้วยหน่อยสิ
โอ้
วันนี้เราเจอกันที่อำนาจเจริญนะคะ
ย
ครั้งแรกที่เราไปเล่นที่อำเภออ่าอำนาจเจริญ
ใช่ไหมจังหวัดอำนาจเหรอ
ใช่ค่ะครั้งแรกครั้งแรก
เป็นครั้งแรกเลยเหรอคุณพี่
แล้วก็จะมีครั้งต่อไป
มันก็จะมีมาบ่อยๆไง
ใช่ มันก็จะขึ้นก็จะปึ้งก็จะปัง
เราไปประเดิมครั้งแรกแล้วก็จะมีครั้งต่อๆไปที่มานะคะ
yes sir
โอ้ยนี่กินขนมเหรอนี่
อาของอาร์ตหักหักกับหนึ่งเก้าเก้าในยอด
อ่านี่นะคะพี่คน
เอาคือสิหัก
เอาก็หนึ่งเก้าเก้าไง
อ่ะ
เธอก็ต้องบูชาดิฉันไม่ได้ให้เธอฟรีนะ
เราก็จะขออนุญาตออกเดินทางแล้วนะคะ
โอ้ตายแล้ว
โอ้ของโบชงของบูชามาขอกับฟรีมันบาปนะเข้าใจไหม
บ๊ายบาย
บ๊ายบายเจอกันวันนี้อำนาจเจริญนะครับทุกคนครับ
เอาก็ถือหมอนน่ะนี่คือแท
หมอน้เนี่ยหมอนกินบอก
อ่า
ลืมเอาผ้าห่มเอาหมอน
ไม่เอามาอีก
<laughs> ก็เลยว่า
ไป
ก็เลยว่าขอยวนบริษัทจากอันหนึ่ง
แต่ว่าหลุดมาแล้วหลุดมา
พ่อได้นอนครับ
หลุด
เจอกันคืนนี้นะครับ เจอกันคืนนี้นะครับ ทุกคนครับมาให้กำลังใจกันได้ด้วยครับ เด้อ
นอนหนาวไปดิ
ยังก็
นอนหนาวไปนี่
นอนหนาวเหรอไม่เพราะว่ามีคนให้กอด
อืม แล้วน้องอาร์มมาขึ้นคันนี้
เอ้ยก็กอดน้องอาร์มนั่นแหละ
นี่ไปออกเดินทางกันเลย
เจอกันที่จังหวัดอำนาจเจริญนะครับ ผมใช่ไหมใช่
ใช่
ใช่ผมอำนาจเจริญยังไม่เคยไปเลย
ก็ในครั้งนี้
ไปตอนไหนไม่เคย
น่าจะครั้งแรกหรือเปล่า
กูเคยไปแต่อุบลกับศรีสะเกษไปกับพุกอ่ะ
น่าจะครั้งแรกหรือเปล่า
แค่นี้ครับการไปอำนาจเจริญของพุกครั้งแรกนะครับผมนี่
อ่า
ดูนะครับว่าวันนี้จะอะไรนะเขาเรียกว่าเวทีจะแตกหรือเปล่าครับผม
โอเค บ๊ายบายนะคะ
ไปครับ